สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดาว Channel มาเจอกันอีกแล้ว สำหรับวันนี้นะคะจะมาพูดคุยกันนะคะในเรื่องของเอ่อสาหร่ายสไปรูลิน่านะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้จักสาหร่ายสไปรูลิน่านะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราฟังกันนะคะ ซึ่งโดยหลักๆแล้วนะคะ สาหร่ายสไปรูลิน่าเนี่ยมันจะเป็นสาหร่ายรูปเกลียวขนาดเล็กมากนะคะ จนต้องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ นับเป็นอาหารเสริมสุขภาพที่มีสารอาหารหลากหลายมากที่สุดชนิดหนึ่งของโลกเลยนะคะ สาหร่ายสไปรูลิน่าเป็นแหล่งของโปรตีนสมบูรณ์แบบที่เพียบพร้อมไปด้วยกรดอะมิโนจำเป็นต่อร่างกายทั้ง แปด ชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรดอะมิโน essential ไอโซลิวซีน ลิวซีน ไลซีน เมโทไอนีน เฟนิลอะลานีน ทริโอนีน วาลีน และอื่นๆอีกกว่า สิบ ชนิดเลยนะคะ โปรตีนสมบูรณ์เหล่านี้อยู่ในรูปที่ย่อยง่าย ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้รวดเร็ว สาหร่ายสไปรูลิน่ายังมีกรดไขมันที่จำเป็น และเป็นแหล่งของธาตุเหล็ก และโฟลิกแอซิดด้วยนะคะ ซึ่งมีความสำคัญต่อการสร้างเม็ดเลือดแดง สาหร่ายสไปรูลิน่ายังอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่ช่วยชะลอความเสื่อมเสื่อมชราของร่างกายนะคะ และลดโอกาสเสี่ยงเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็ง ได้แก่เบต้าแคโรทีน วิตามินอี สังกะสี และซิลิเนียมนะคะ ซึ่งยังช่วยลดระดับไขมันในเลือดอีกด้วย สาหร่ายสไปรูลิน่าเป็นสารอาหารจากพืช เป็นอาหารที่ดีเยี่ยมสำหรับผู้ที่รับประทานอาหารเจและมังสวิรัตินะคะ เพราะว่ามีโปรตีนสูง และมีวิตามินที่ช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง ซึ่งอาจพบได้ในผู้ป่วยที่รับประทานอาหารเจ และมังสวิรัตินะคะ สำหรับตัวดาวเองนะคะ คือแต่ก่อนนะคะ จะพูดจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้ แล้วก็เป็นลมพิษได้ง่ายนะคะ แล้วเวลาเจออากาศหนาวคอเวลานอน หรือที่เราไปเจออากาศหนาวมากๆนะคะ